ส่วนผนังด้านหลังผมเนี่ยนะครับจะแสดงให้เห็นว่าพี่ช่างเขาจะไม่ก่อผนังทีเดียวเสร็จนะครับเขาจะก่อทีละครึ่งโดยที่ครึ่งล่างเนี่ยเขาก่อไปแล้วเมื่อ สองสาม วันที่แล้วใช่ไหมครับแล้วเขาก็มาทำทับหลังต่อนะครับจากนั้นค่อยก่อผนังส่วนครึ่งบนที่เหลือ เห็นว่าสีของเนื้อปูนเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับการทำลักษณะนี้เป็นการเผื่อระยะเวลาให้เนื้อปูนมันสามารถเซ็ตตัวหดตัวลงนิดหน่อยได้อันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาเกิดรอยแตกร้าวเป็นเส้นแนวนอนอะไรแบบนี้และอย่างผนังข้างหลังผมเนี่ยไม่มีช่องหน้าต่างอะไรเลยแต่ว่าความสูงของผนังเนี่ยมันสูงเกินสองเมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ต้องทำทับหลังที่บริเวณกึ่งกลางแบบนี้นะครับแล้วก่อนที่จะไปชนใต้ท้องคานเนี่ยนะครับพี่ช่างเขาก็จะเว้นเอาไว้เพื่อที่จะก่ออิฐเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับภาษาช่างเขาก็จะเรียกว่าการยัดหัวปลาสร้อยนะครับมันเป็นวิธีการก่ออิฐแบบหนึ่งนี่แหละที่จะเอียงก้อนอิฐแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีช่องว่างระหว่างแผงก่ออิฐกับท้องคานนะครับแล้วก็มักจะมีการคำถามมาว่าเราจำเป็นจะต้องก่ออิฐชนใต้ท้องคานแบบนี้หรือเปล่านะเอาตรงๆนะครับผมจะต้องตอบตามความเป็นจริงว่าในยุคปัจจุบันนี้มีสเปคที่เขาระบุมาว่าก่ออิฐขึ้นไปเนี่ยจะต้องเว้นแกประหว่างท้องคานกับตัวผนังอิฐเนี่ยประมาณห้าเซนเพื่อที่เขาจะได้ฉีดโฟมหรือใส่วัสดุที่มันยุบตัวได้เนี่ยเป็นการอุดช่องว่างแบบนั้นไอ้ตรงนี้เขาก็เผื่อในกรณีที่แบบว่าท้องคานมันอาจจะแอ่นหรืออาจจะเกิดการบิดตัวต่างๆทำให้เกิดรอยร้าวเป็นแนวนอนที่บริเวณรอยต่อระหว่างท้องคานกับแผงอิฐได้นะครับถามว่าวิธีไหนถูกต้องนะมันก็ใช้ได้ทุกแบบนั่นแหละครับแล้วแต่เราจะชอบหรือว่าเลือกใช้วิธีไหนยังไงก็ฝากไว้เป็นข้อมูลประมาณนี้นะขอบคุณครับ